จากประสบการณ์ในเคสอื่นๆนะเขาก็ตามยึดตามอะไรกันเนี่ยนะท้ายที่สุดก็คือมันถูกแปลงสภาพไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ หมายถึงว่ามันจะทันไหมถูกไหมคะ
มันทันเนี่ยมัน คือเมื่อก่อนเนี่ยเดิมทีเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
และก็อยู่ในเป็นเงินสดบ้างเป็นทองเป็น ประกันชีวิต
อืม
นะครับเป็นทรัพย์สินที่สามารถจับต้องได้แต่ปัจจุบันวิทยาการมันเปลี่ยนไปละ
ค่ะ
สมัยมันเปลี่ยนไป
อืม
นะครับไปใช้สกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะครับทำให้เงินเนี่ยเข้าสู่ระบบปุ๊บนะครับมันสามารถไปกดที่ต่างประเทศได้
ค่ะ
หรือขายเอาสินทรัพย์ไปขายที่ต่างประเทศได้ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นวิธีการเดียวกับพวก มิจฉาชีพ
อืม
แก๊ง call center เลย ที่ทำแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยตามสืบได้ไหมตามสืบได้ว่าใครโอนออกไปแต่โอนออกไปที่ไหนใครเป็นคนกดอันนี้ยากแล้วเพราะ
โอ้โฮ ค่ะ ไม่เจอแล้ว
มันจะอยู่เมืองนอกนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยนะ
อืม
ตำรวจสอทใดๆที่เขาจับพวกมิจฉาชีพอะที่แก๊ง call center นะครับเขาคงตามทรัพย์สินกลับมาให้ได้หมดทุกเคสแล้วครับ
ค่ะ อืม
นะครับ
ก็ถือว่ายอมรับว่าเป็นเรื่องยากเลยทีนี้เท่าที่ยึดได้ตอนนี้200กว่าล้านเนี่ยนะคะทั้งรถหรูอะไรกันด้วยเนี่ยคำถามคือโดยกระบวนการค่ะทนายเจมส์มันจะยังไงคะสมมติว่ายึดมาได้200ล้านเนี่ยแล้วผู้เสียหายมีเป็น
ครับ ครับ
2,000 คนเนี่ยนะคะมันกระบวนการหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะต้องทำยังไงต่อคะ
ครับหลังจากนี้ไป ทางปปงนะครับก็ต้องสืบจากปปงนี่แหละที่จะไปยึดทรัพย์เพราะว่ามันเข้าความผิดมูลฐานแล้วนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยณวันนี้ปปงเนี่ยท่านใช้อำนาจของเลขา
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยึดหรืออายัดแบบ 100% นะ
อืม
นี่แค่เขา อายัดไว้ชั่วคราวเพื่อ
ค่ะ
ไม่ให้มีการโยกย้ายทรัพย์สินไปแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น อาศัยอำนาจเลขาไปก่อนนะฮะหลังจากนี้ทางตำรวจเนี่ยเขาก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
นะครับและข้อกล่าวหานั้นเมื่ออยู่ในความผิดมูลฐานนะครับตามพรบฟอกเงินนะครับเขาก็จะเอา ข้อมูลเนี่ยไปส่งที่ปปงปปงก็จะสืบทรัพย์ ที่เข้มข้นยิ่งกว่าเข้มข้นแบบไหนเข้มข้นชนิดที่เรียกว่าใครที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับบุคคลที่เป็นจำเลยเนี่ยในคดีเนี่ยนะครับเขาจะ
อ๋อ
สืบเช็คหมดเลย ตรวจสอบหมด
ค่ะ อืม
นะครับถ้าตรวจสอบแล้วเอ้ยมีการโอนเงินแบบผิดปกติ
ค่ะ
เขาก็จะอายัดไว้ก่อนเพื่อตรวจสอบถ้าเกิดคนที่ถูกอายัดมาดีแคร์มาอธิบายได้ว่าเงินที่โอนออกไปนั้นโอนออกไปเนื่องจากมีนิติกรรมอะไรกัน
ค่ะ
และเป็นนิติกรรมที่ ปกติ เขาก็จะคืน
อา
แต่ถ้าเป็นนิติกรรมที่ผิดปกติอย่างเช่น มีการว่าจ้างกันสมมตินะครับมีการว่าจ้างกันปกติแล้วเรทเนี่ย100,000
ค่ะ อืม
แต่คุณโอนให้เป็นล้านมันจึงไม่น่าเชื่อว่าเป็นค่าจ้างแต่น่าเชื่อว่ามันคือเงินที่เกิดจากการที่รับโอนเงินสีเทาหรือสีดำเนี่ยออกไป
อ๋ เหมือนรับของเงินที่ไม่บริสุทธิ์เอาไว้
พูดง่ายๆรับของโจรเนี่ยนะครับ
อย่างนี้นะคะคำถามคือไอ้กระบวนการที่ว่านี้คือตอนนี้อายัดไว้เท่านี้ก่อนแต่กว่าจะไปสืบถึงคนใกล้ชิดที่บอกว่าต้องรอกระบวนการต่างๆมันนานไหมคะคือผู้เสียหายบอกกลัวไม่ทันกลัวมันไปไกลแล้วอธิบายได้ยากแล้ว
รับของโจรครับ ครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าถ้าตรวจเจอเมื่อไหร่นะครับอาศัยอำนาจของเลขาเนี่ยท่านยึดได้ตลอดเลย นะครับถ้าเจอนะแต่ถ้าเกิด
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
จะรอในกระบวนการจนสิ้นสุดเนี่ยโหมีต้อง อนุคณะกรรมการ
ค่ะ
ผ่านทั้งคณะกรรมการชุดใหญ่อีกกว่าจะเข้าสู่กระบวนการของการฟ้องดำเนินคดีตามพรบฟอกเงินเนี่ยครับซึ่งมี2ส่วนคือส่วนอาญาและส่วนแพ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มันนานอยู่นะแต่ว่าต้องผ่านกระบวนการนั่นแหละค่อยเอามาเฉลี่ยให้กับผู้เสียหายนะครับแต่ณวันนี้ผมเห็นเขาตั้งศูนย์นี่ใช่ไหมครับตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์นะ
อืม ค่ะ ค่ะ รับเรื่อง
รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ดิไอคอนเขาตั้งขึ้นมานะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใครที่เสียหายอยากให้เขาบรรเทาความเสียหายก่อนก็ไปยื่นคำร้องตรงนั้นเผื่อว่าเขาจะมีเงินมาจ่ายให้ก่อน
ค่ะ
เผื่อนะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะมีเงินมาหรือเปล่าเพราะโดนอายัดไว้แล้วนะครับ
คือเมื่อสักครู่ทนายเจมส์แตะเอาไว้เรื่องของคดีแพ่งคือวันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของคดีอาญาเจ้าหน้าที่ก็เบื้องต้นสืบทรัพย์นู่นนี่นั่นอายัดไว้ก่อนแล้วคุณพิสูจน์ตัวเอง
ครับ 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 ครับ
ถ้าไม่บริสุทธิ์ค่อยเอามาแจกคืนคำถามคือไอ้ในส่วนของคดีแพ่งมันมีโอกาสไปต่อยังไงไหมคะแล้วผู้เสียหายอาจจะเรียกเงินได้มากกว่า
ครับ
การกระทำที่เขาเสียหายไปหรือเปล่าเพราะมันมีค่าเสียเวลานู่นนี่นั่นหรือเสียโอกาสต่างๆ
อืม โอเคคือในกรณีของค่าเสียหายเนี่ยนะครับในทางอาญานะครับต้องบอกทางอาญาก่อน
ค่ะ
ทางอาญาเนี่ยพนักงานอัยการท่านจะขอ เงินค่าเสียหายเนี่ยคืนให้ทุกเคสอยู่แล้วแต่ไม่มีดอกเบี้ย
อืม อืม
เพราะในทางอาญานี่คือคุณเสียหายเท่าไหร่จ่ายเงินมาเท่าไหร่คุณได้คืนเท่านั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องหักจากผลประโยชน์ที่คุณรับไปด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าคุณลงเงินไป10ล้านแต่คุณในระหว่างนั้นคุณได้ผลประโยชน์ไป3ล้านละคุณจะมาเคลม10ล้านคืนทั้งหมดไม่ได้
อา
นะครับได้แค่7ล้านที่คุณยังไม่ได้บวกกับดอกเบี้ยซึ่งดอกเบี้ยตรงนี้คุณก็ต้องไปแยก
ค่ะ
ขออีกต่างหากนะครับโดยให้ทนายยื่นเข้าไปตามมาตรา
ค่ะ
44/1 ขอในส่วนของดอกเบี้ยเพิ่มเติมหรือค่าเสียหายอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นค่าเสียเวลาที่
อืม ค่ะ
ท่านทางคุณนุ่นบอกใช่ไหมครับ
ค่ะซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าทางผู้เสียหายเขาต้องจัดการเองเดินหน้าเรื่องนี้เองถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นคดีอาญาตำรวจท่านดูแลอยู่
ครับ ครับ ใช่ ตำรวจขอดูแลอยู่ให้2ส่วนนะครับส่วนที่1คือในส่วนของคดีอาญาเนอะแล้วก็ส่งที่อัยการอัยการท่านจะขอทรัพย์สินเนี่ยคืนให้ทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่ผมบอกคือคืนให้เฉพาะในส่วนที่มันเสียหายจริงๆเท่านั้นไม่มีค่าเสียหายอย่างอื่นเลย
อา
นะครับเช่นค่าเสียเวลาไม่มีดอกเบี้ยไม่มี
ไม่มีดอกบงดอกเบี้ยอะไรอา
ในส่วนนี้เราต้องยื่นคำร้องขอเองต่างหากเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลครับ
ค่ะ งั้นแปลว่าในส่วนของผู้เสียหายอาจจะต้องรวมกลุ่มกันไปจ้างทนายความหรือว่าเดินหน้าเรื่องนี้
ถูกครับ
ซึ่งกระบวนการนี้มันยากไหมคะมันมีโอกาสได้คืนไหมคะ
โอ้โหเอาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้คืนแต่ได้คืนไม่ครบหรอกแล้วก็นานด้วย
กลายเป็นว่าสู้เหนื่อย
ถูกครับ
คือถ้าเราเป็นผู้เสียหายทนายแนะนำยังไงดีคะควรรีบยื่นฟ้องแพ่งไหมหรือว่ายังไงควรทำควบคู่กันไหม
ยื่นฟ้องแพ่งไปมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะถูกอายัดอยู่ไงตอนนี้
อา
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะจะไปขายทอดตลาดท้ายที่สุดคุณก็เสียค่าดำเนินการไป
ค่ะ
นะพอกำลังจะขายทอดตลาดโอ้โห คนอื่นๆเขาก็จ้องที่จะมาเอาทรัพย์สินชิ้นนี้เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏคุณเสียค่าทนายเสียค่าดำเนินการไปเยอะแยะมากมายเลยแล้ว กลับกลายว่าเจ้าหนี้รายอื่นเนี่ยนะครับเขายื่นเข้ามาขอเฉลี่ยทรัพย์ชิ้นนี้
อืม
คุณก็ได้ไม่เต็มแหละ
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสมันอาจจะยากหน่อยสำหรับในส่วนของคดีแพ่งนะคะแล้วก็ต้องเดินหน้าเองด้วย
ครับ ถูกครับ ครับ
ทีนี้มันมีข้อมูลล่าสุดนะคะช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยทางเพจสายไหมต้องรอด
ครับ ครับ
คุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะคุณผู้ชมออกมาโพสต์ Facebook และให้ข้อมูลหนึ่งนะคะซึ่งข้อมูลนี้ยังไม่เป็นทางการนะคะ
ครับ
เป็นข้อมูลบอกว่าไปพบเส้นเงินผิดปกติค่ะมากกว่า 247 ล้าน USDT ที่เป็นสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยนะคะแปลงเป็นเงินบาทมูลค่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,223 ล้านพบเงินตรงเนี้ยถูกโอนออกไปก่อนที่หนึ่งในบอสดิไอคอนที่ถูกจับก็คือโค้ชแลบเนี่ยจะถูกจับเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นหลายคนเลยวิเคราะห์บอกโอ้โห 8,000 ล้านนี้
ครับ
แล้วมันอยู่ในสภาพสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
ยังไงล่ะเนี่ยเพราะว่าเมื่อสักครู่ช่วงต้นรายการ ทนายเจมส์ก็บอกแล้วว่ามันเหมือนแก๊ง call center เลยเรายังมีโอกาสไหมคะถ้ามันแปลงไปอย่างเงี้ยในลักษณะดิจิทัลแบบเนี้ย
ใช่ ผมคิดว่าในกระบวนการเนี่ยนะครับเรายังไม่รู้ว่าเงินก้อนนี้มันไปตกอยู่ที่บัญชีไหน
ค่ะ
นะครับและใครเป็นคนกดออก นะครับซึ่งอันตรงนี้ผมก็เชื่อความสามารถของตำรวจไทยนี่แหละเพียงแต่ท่าน อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างประเทศไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาก็อวยพรให้ได้คืนแล้วกันนะ <laughs>
แต่ประเด็นคือแอบตกใจนะคะเพราะว่าตัวเลข
ครับ
8,000 กว่าล้านบาทเลยเนี่ย ถ้าเป็นเพียงส่วนหนึ่งแสดงว่าทนายเจมส์เราประเมินได้ไหมคะว่ามูลค่าของ The Icon Group นี่มันเบอร์ไหนยังไงกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการแบบออกสื่อมาเป็นภาพมุมสูงรถหรูเป็นโอ้เป็นหลายสิบคันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเกิดมันมีเรื่องของเงินก้อนนี้ออกไป จำนวนเท่านี้เนอะ มันทำให้งบการเงินที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้ มันตลกมากแล้วนะ
ค่ะ
เพราะงบการเงินก่อนหน้านี้คือรวมกันทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปี61มาจนถึง ปีสุดท้ายเนี่ยนะครับสูงสุดอยู่ประมาณ 4,900 ล้านเอง
ค่ะ
ที่เป็นรายได้เข้ามาเนอะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเอารวมกันทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ประมาณหมื่นล้าน
ค่ะ
แต่ผิดปกติคือมีเงินออกไปตั้ง 8,000
อืม
งั้นแสดงนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงผมเชื่อว่า ข้อมูลมันน่าจะสอดรับกับ สิ่งที่เขาสงสัยกันว่า
ค่ะ
คุณเปิดรหัสให้ทีวีเห็นเนี่ยแค่ประมาณ 300,000 กว่า user
ค่ะ
ซึ่งมันตกประมาณหมื่นล้าน อันนี้ก็ผิดจากงบการเงินแล้วนะ
ใช่ไหม
จุดที่1จุดที่ 2ครับมี
ค่ะ
คุณเอกสายไหมเนี่ยเขามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งว่าเขาเนี่ยมีรหัส ของคนที่สมัครครับตั้ง 600,000 กว่ารหัส
ไม่ตรงกันละ
พอ 600,000 รหัสเดี๋ยวเขาคูณตัวเลข 250,000 เข้าไปเนี่ยนะครับมันปาเข้าไปตั้ง เป็น หลักแสนล้าน
โอ้
นะครับเพราะนั้นมันก็เลยเอ๊ะ
ค่ะ
มันเจือสมกับสิ่งที่ กล่าวมีข้อมูลมาก่อนหน้านี้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเงินทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ไปเนี่ยนะครับ ติ้งต่างง่ายๆ ถ้าเป็นผมนะผมจะดูเลยว่าเขาไปจ้างสินค้า14เขามีประมาณ10กว่าชนิดเนาะ
ค่ะ
ผมไปดูเลยว่าสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยผลิตที่ไหนบ้างแล้วคุณส่งไปให้ดิไอคอนเนี่ยจำนวนเท่าไหร่
อืม
ตรงนี้แหละจะเป็นยอดที่มันชนกันได้ชัดเจนเลยว่า ถ้าสมมุติว่าต้นทุนสินค้าเนี่ยคุณอยู่ที่ประมาณสัก100 ล้าน แสดงว่าส่วนต่างที่เขาได้เงินไปทั้งหมดเนี่ยโอ้โหมันมหาศาลมากนะครับ
หลายเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
อันนี้เป็นข้อที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่านี่มันคือการขายสินค้าหรือมันขายอะไรกันแน่
มันกลายเป็นว่าคุณเน้นไม่ได้เน้นขายสินค้าแต่เน้นหาสมาชิกเพิ่มที่เอาเงินมาลงกันใช้คำแบบนี้ได้ไหมคะ
ใช้คำว่าไม่เน้นขายสินค้าเพื่อที่จะเอากำไรจากการขายสินค้านั้นมาเลี้ยงบริษัท
อ
แต่เน้นืที่จะขายอย่างอื่น
ม ค่ะ
เพื่อให้เอาเงินตรงนั้นมาแบ่งให้กับสมาชิก
อืม
ที่อยู่สูงขึ้นไปอีก
ค่ะคือผู้เสียหายเราเป็นมุมผู้เสียหายรู้สึกว่าอีกนานไหมกว่าฉันจะได้เงินคืน
ต่อคำถามสุดท้ายก่อนเลยตอบง่ายอันนี้หลายปีผมบอกแค่นี้
เป็นปีหลักปีแน่ๆหลายปี
หลายปีหลายปีไม่ใช่หลักปีเลยหลายปี นะครับกระบวนการนะ